มีคอมเมนต์สอบถามถึงกระรอกนะครับ ที่ผมไม่ได้ถ่ายทั้งสองอาทิตย์ที่ผ่านมา เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับช่วงฝนแล้วก็นี่ไง <laughs> ไม่มีกระรอกนะครับ ผมลองถามหลายๆร้านแล้วเขาว่ามันปลายฤดูนะ อย่างเช่นตัวอย่างร้านพี่โอ วันนี้ มีไหมพี่ อ๋อเหลือดงมีแต่ดงสองตัว อุ้ย ไซส์กำลังสวยเลยอ่ะ อ๋อแล้วก็มีนี่อีกหนึ่งตัวดง ตอนนี้ราคาหน้าร้านเท่าไหร่พี่ พันเก้านะครับตอนนี้ดงนะ พี่โอรบกวนถามหน่อยช่วงนี้ทำไมถึงไม่มีกระรอก หมดฤดูอันนี้คือหมดเลยใช่ไหมครับ มันจะมีนิดหน่อยพวกหลงฤดูป่าปลายเนาะอ๋อ ของจะมีน้อยแล้ว เนี่ยขนาดแม้แต่ไซส์โตพี่โอก็ยังไม่มีเลยนะ ช่วงนี้ที่ไม่ได้อัปเดตกระรอกไม่ใช่อะไรนะฮะพอดีมันไม่มีพี่โอบอกว่ามันเป็นช่วงหมดฤดูแต่มันก็ยังพอจะมีของแบบเขาเรียกว่าหลงฤดูปะปลายมานิดหน่อยนะครับนิดๆหน่อยๆอาทิตย์ละไม่กี่ตัวนะครับ ก็อาจจะต้องรออีกครั้งอีกครั้งน่าจะปีหน้านะถ้าผมจำไม่ผิดหมดฤดูไปประมาณจนถึงสิ้นปีอ่ะ พี่โอครับโดยปกติกระรอกจะหมดฤดูไปประมาณถึงสิ้นปีใช่ไหม ถึงสิ้นปีเลยก็คือรออีกทีของเยอะคือปีหน้า อ๋อ ท่านใดที่กำลังมองหากระรอกนะครับช่วงนี้มีไหมมีแต่มีจำนวนน้อยมีจำพวกหลงฤดูหรือหลุดออกมานะครับราคาจะสูงกว่าช่วงในฤดู ก็นิดหน่อยนะครับท่านใดที่สนใจช่วงนี้ก็จะได้ในราคาที่สูงกว่าช่วงในฤดูเขานะครับอย่างเช่นวันนี้ร้านพี่โอมีดงราคา พันเก้าร้อย นะครับ มาถึงร้านพี่ชายนะครับ เหมือนวันนี้ร้านพี่ชายจะพอมีให้ชมนะแล้วก็มีสายพันธุ์ สวยๆด้วยอ่ะอะไรนะอันนี้ สมิงเหรอ อ่ะ
ครับสวัสดีครับผม
มาหาข้อมูลใหม่สวัสดีครับพี่ชาย
ครับ
ขออนุญาตหน่อยพี่วันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้เหรอเนื่องจากกระรอกหมดฤดูเนาะก็
น่าน
จะเป็น อ่ากระแตะกระเลนเนาะที่ว่าจะเปิดช่วงที่กระรอกไม่มีอันนี้จะตีบทบาทในช่วงนี้มาก
มีกระเลนเข้ามาแทน อ๋อ นี่นะฮะ เมื่อกี้พี่ชายบอกว่าเนื่องจากกระรอกหมดฤดูนะครับตอนนี้มีกระเลนเข้ามาแทนกระเลนไม่ใช่ลูกนะครับนี่คือไซส์โตนะต้องบอกอย่างนี้ไว้ก่อนกระเลนคือหูขาวเป็นแหลมๆขึ้นมานะอย่างนี้นะครับเรียกว่ากระเลน อันนี้พี่ชายปรับให้แล้วเหรอ
ครับผมเลี้ยงเป็นบางส่วนก็ถือว่าลดอาการ
ดิ้น
อ่าตื่นอาการก้าวร้าวลงไปได้สักอ่า
ตื่น
ระดับหนึ่งก็ถือว่า
อืม
อ่า เลี้ยงได้ในในในระยะที่ไม่มีกระรอกนะครับก็สำหรับคนที่ต้องการเลี้ยงกระรอกก็สามารถเอาอันนี้ไปเลี้ยงทดแทนได้นะครับ
อ่า มีกระเลนมาทดแทนเป็นกระเลนโตที่พี่ชายปรับให้แล้วในระดับหนึ่งนะครับ ความก้าวร้าว ความตื่นตกใจ ความดุร้ายลดลงในระดับหนึ่งนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ แต่ยังไม่นิ่งถึงขั้นเป็นกระรอกเชื่องที่แบบว่านิ่งๆติดคนนะครับ
ใช่ครับ
นี่ตัวอย่างนะ พี่ชายปรับให้แล้ว
ครับ
ตอนนี้หน้าร้านพี่ชายขายตัวเท่าไหร่ครับ
อ่าแบบนี้ตัวละสี่ร้อยห้าสิบครับ
ตัวละสี่ร้อยห้าสิบราคาขายหน้าร้าน
ใช่ครับ
อ่า แล้วส่วนถ้าเป็นลูกกระรอกมีบ้างไหมครับ
อ่าลูกกระรอกเหรอครับตอนนี้ราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับสำหรับคนที่จะเริ่มเลี้ยงกระรอกในระยะนี้อาจจะลำบาก
ราคาสูงนั่น <laughs> ใครที่เริ่มเลี้ยงระยะนี้พี่ชายบอกราคาจะสูงกว่าปกตินะครับ
ใช่ครับ
นี่คือเผือก
อ่าอันนี้เผือกชมพูครับผม
เผือกชมพู เผือกขาวอะเนาะ
ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่
อ่าตอนนี้ราคาอยู่ที่พันห้าครับผม
พันห้า โอ้โห
ใช่ครับ
สองเท่าสามเท่าโดยประมาณเนาะ
ใช่ครับ
อืม นี่นะฮะ ราคาตอนนี้นะครับ
ก็สำหรับอันนี้เล็กไปแต่ว่าถ้าอ่า
ถ้าเป็นไซส์นี้ไซส์
ตัวไซส์ใหญ่ๆก็ก็มีนะครับอ่า
ไซส์โตพี่ชายทำเชื่องให้
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันเหรอ
ใช่ครับราคาเท่ากัน
อันนี้คือไซส์โตนะครับ นี่คือวิ่งเป็นนะ แต่ว่าพี่ชายป้อนให้ติดมือให้แล้ว ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย
ใช่ครับราคา
บาท
ครับ
อ๋อ เนี่ย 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 แทะ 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 เนี่ย แทะ แทะนะครับ ไม่ใช่กัด แตกต่างนะครับ แทะกับกัด
ครับ
เออ อันนี้คือทำเชื่องไว้ให้แล้ว ราคาเท่ากัน แล้วก็เหมือนจะม
แล้วก็มีเทาท้องขาวนะอ่าตัวเดียวจะเป็นเทาท้องขาว
ี อ๋อเทาท้องขาว
เทาชมพู
เทาท้องขาวหรือเทาชมพูนะครับ
อ่าหนึ่งพันบาทครับผม
หนึ่งพัน บาท อืม เท่าหนึ่งนะฮะ ราคาเท่าหนึ่งของตอนฤดูเขา
ครับ กระแดงท้องขาว
แล้วก็มีกระแต พี่ชายหยิบกระแตให้ดู
แดงท้องขาวก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
อ๋อ แดงท้องขาว ผมไปได้ยินว่ากระแต แดงท้องขาว
ครับ
เท่าไหร่นะฮะ
แปดร้อยห้าสิบบาท
แปดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับแดงท้องขาวนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นไซส์
อ่าไซส์ประมาณไม่เกินสองเดือนครับผมว่าอ่ามันก็เริ่มติดมือแล้ว
ไม่เกินสองเดือน อืม ไม่เกินสองเดือน ยังติดมืออยู่นะครับ แล้วก็ต่อมา
อันนี้จะเป็นกระแตนะครับ
ต่อมาเป็นกระแต
แต่ ช่วงประมาณเมื่อสองเดือนที่แล้วเดือนสองเดือนที่แล้วลูกค้าจะคุ้นเคยกับราคาสามร้อยห้าสิบแต่ตอนนี้ราคาอาจจะอัพขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ประมาณ
อัพจากช่วงฤดู
ใช่ครับเนื่องจากมาห้าร้อยห้าสิบบาทครับ
เป็นเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทอัพขึ้นมาหน่อยนึงก็ประมาณเกือบเท่านึง
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้ราคาหน้าร้านอยู่ ห้าร้อยห้าสิบ แต่ยังเป็นลูกกระแตนะครับยังเป็นลูกกระแตถือว่าไซส์โอเค
ครับ
อ่า ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ และก็ อ๋อ พี่ อ๋อ หมดแล้วเนาะ ทีนี้มีตัวนี้พี่
หมดแล้วครับ
คืออะไรเอ่ย
อ่าตัวนี้จะตัวตัวไหนครับตัวนี้เทาท้องขาวอ๋ออันนี้เป็นกระรอกแดงสมิงหลังเงินครับ
เนี่ยเนี่ย แดงสมิงหลังเงิน
ใช่ครับอันนี้ขออนุญาตแมวออกมานะเพราะว่า
เพราะว่ายัง
ไซส์นี้อ่าไซส์นี้
อ่าเข้าใจ เข้าใจ
ครับผมไม่ได้ไม่ได้ทำเชื่องเลย
อันนี้เป็นกระรอกแดงสมิงหลังเงินนะครับ
อ่าเป็นพ่อแม่พันธุ์
ไซส์นี้เป็นไซส์โตแล้วพี่ชายยังไม่ได้ทำเชื่อง เพิ่งมา
ครับ
จึงเอาออกมาให้ดูตัวข้างนอกไม่ได้นะครับ ต้องขอเวลาพี่ชายนิดนึง พอทำเชื่องแล้วก็จะเหมือน สีขาวเมื่อกี้เนี่ยที่เอาออกมาเล่นได้นะครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
เท่าไหร่นะฮะ
พันห้าครับผม
อ๋อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแดงสมิงหลังเงิน
ครับ
พี่สายพันธุ์นี้เขาอยู่โซนไหน
อ่าอันนี้ได้มาจากแถบจังหวัดตากครับ
จังหวัดตราดอ๋อ
ใช่ครับอ่า
อยู่โซนจังหวัดตราดนะแถบจังหวัดตราด
อ่า ใกล้ๆกับประเทศเพื่อนบ้านเราพม่าอะไรอยู่ประมาณ
อ๋อชายแดน
ใช่ใช่ใช่
ชายแดนอยู่ชายแดนนะครับ อืม แต่ถามว่าราคาก็ถือว่าไม่แพงนะ ถือว่าเป็นกระรอกที่แปลกนะสีอย่างนี้ มัน มันเคยมีลูกป้อนมาไหมพี่สีนี้
เคยมีลูกป้อนไหมอ่าลูกป้อนค่อนข้างที่จะลึกลับนะอันนี้ไม่เคยไม่เคยได้เลยแต่ว่า
ไม่ค่อยมี โอ้ไม่เคยได้มาเลย
จะได้เป็นในลักษณะที่ติดท้องแม่มันมาอย่างเงี้ยมาคลอดทับ
อ๋อ
มี
อ๋อ พี่ชายบอกว่าไม่เคยได้ลูกป้อนมาเลยนะครับ ลูกน้อยอ่ะ ไม่เคยได้มาเลยนะ ก็คือจะได้มาเป็นไซส์อย่างนี้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับพี่ชายครับผม
ครับผม
เดี๋ยวผมถ่ายให้เลยนะฮะ เพราะว่ามีคอมเมนต์เรื่องร้านพี่ออยนะ ที่เดียวกันนะครับ ร้านพี่ชาย ร้านน้องแมว แล้วก็ร้านพี่ออยนะฮะ เนี่ยฮะ เจ เจ มอ นะ ห้าง เจ เจ มอ ประตูสามนะครับ เปิดประตูสามออกมาร้านพี่ออยอยู่ฝั่งตรงข้ามด้านนี้นะครับ ส่วนร้านพี่ชายจะต้องหันขวามือนะ เปิดประตูเดินออกมาหันขวามือก็คืออยู่นี่นะฮะ ร้านพี่ชายนะ แล้วก็ร้านคุณป้าขายแมวจะอยู่ด้วยกันเลย